สาวกาฬสินธุ์ค่อยคู่ค่ะ อันนี้ฟังเสียงฟ้าฮ้องปังเปิดปองประตูหิน สาวกาฬสินธุ์รอคอยสิจ้อยตายโอ้โห แต่คอย สู้ การหฤดูฝนคึมลองปอคุมอาณาเขตสังเกตฟ้าฟ้าห้องบัดไข่ทาง คือว่าป้องแปว โหราศาสตร์บอกไว้แล้วมือสามคำเดือนสามยามนี้ฝูงเช้านาได้ที่ใจฟังฟ้า ละฝนมาเหนือหรือมาใต้หรือทางบนมีเก่าปอง ละสาวลำเปล่านอนคองไผสิพายสร้าง คันทาง คนว่าคนตอง นกกระทาห้องว่าตักตอกอตักตอกอฟังพอพอคือมันจอมวย ใส่ ละอกยำลงขุดไข่มือแตกลายจนว่าดาน และเสียได้เด้ เสียได้สู้เด้อต่างบ้าน ผู้ไป คือแล้ว บอกควงหลัง บัวลอยวางโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนะ คอยเฝ้าคอยน้องคอยพี่จะมา คอยพี่ยา เมื่อนั่งต้นยาคอยฝนอย่าห้ามพี่ไป พี่ยังบอกว่าจะมา คำสัญญาน้องยังอุตส่าห์คอยทนสาวกะสินน้ำดำชอกช้ำจีหน เพราะชายกระร่อนใจจะวอนเวียนวนจากไปบ่โดนเจ้าก็ลืมคำมัน น้ำตาหยดไหลหัวใจ มันสั่นนับคืนนับวันพี่จะกลับมาเยือนให้เป็นเพื่อนทำนาทำไรยามไกลจากเหลวตกลงเจ้าว่าหัน วันเราคืนเลยเราเป็นเดือนเดือนไกลเป็นปีสร้างมันแนวเขื่อนเดือนปีปีนใจยังคือเก่านางยังหักเก่าว่ามีมือห่างเคย เราเคยรักกันให้มันใส่สัมพันธ์ผูกรักจากใจสร้างละไปจะสร้างน้องละไป แก้มสาวบ้านดงบ้านป่าแต่งหน้าตาก็บ่สวยวิไล ตื่นเช้ามามุ่งหน้าที่ทำไร น้ำหอมกิโลฟงจูงใจไม่เคยได้ใส่เพราะไม่มีเงิน จอนจอนจอนมันจอนจึงหน้าตะนอง แหกปากร้อง จนเสียงแข็งลำคอสาวกะสินคนยากลำบากจริงน้อม เขาคงมีมาไปพะเนาพะนอลืมคนเฝ้ารอ มอนนอนเศร้า เก็บช้ำเพียงไหนฟ้าคืมที่ไรนั่งคอยจับเจ้าเอาหรือไม่เอาพี่ไม่ส่งเข้ามาคนไปหน้าคะนิ่งหลังบ้างไปคนไปหน้าคะนิ่งหลังบ้างไปไผคอยใส่เจ้าคอยจินแล้วเขาบ่ลง คงทานามตามทาลำป่าเฮาบ่าวสามีแฟนยังคุยกันจุยเขาคุยหยอกล้อกันเล่นเรานี่ไปเลยเมื่อละน้ำตำใจ น่าอิจฉาจริงแท้ ตะแลรักยิ่งยิ่งใหญ่แต่เรายังห่วงอยากใหญ่ห่วงคนจากไปไม่หวนขึ้นมา น้ำตาที่มันไหลพรากใจลำบากทุกทรมาหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตาเหมือนดักว่าฟ้าแกล้งลงทัน ใจคนนั้นบ่ได้เอาทองคำมาปั่นมาหล่อมังสังกะดอสิโทรใดสำใด ฟ้าห้องไกลคือรังเขาจะเพราะว่ากลับขึ้นมานางซึม